ท่านดร.ณัฐภา คูสุวรรณนั้นนะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตร ผู้ทรงคุณวุฒิที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ประสาทปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน นางวิภาพรรณ คูสุวรรณกรรมการบริหารบริษัทห้วยเสียงบริษัทเพลินภูเก็ตจำกัดรองประธานร้านจิตรลดาสาขาโรงแรมเพลินภูเก็ตเป็นผู้มีบทบาทต่อการพัฒนาสังคมและช่วยเหลือชุมชน
เรียนเชิญท่านสไลเกตวัฒนพันธ์ค่ะท่านประธานศาลอุทธรภาค 8 ค่ะได้กล่าวแสดงความยินดีนะคะ
แข็งแรงมีพลังจิตที่จะ ทำบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมของจังหวัดภูเก็ตและสังคมของประเทศไทยต่อไป ใช่ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะคะ ท่านประธานศาลอุทธรภาค 8 นะคะในนามของท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ที่มีให้กับท่าน
กราบเรียน ท่านประธานศาลอุทธรภาค 8 ท่านสไลเกตวัฒนพันธ์ ท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ดร.ประภากายดี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านสมเกียรติสังขาวสุทธิลักษณ์ คุณนายมันธนาวาสพุติ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาร่วมงานแสดงความยินดีกับดิฉันและครอบตั้งแต่คุณตาคือคุณเลิศโภคาลักษณ์ คุณพ่อคุณแม่ คือคุณพ่ออุ่นและคุณหญิงกาญจนา ณ ระนอง ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่ อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมส่วนรวมมาโดยตลอด ดิฉันได้มีโอกาส ติดตามคุณแม่ไปตามงานการกุศลต่างๆและงานสังคมสงเคราะห์บ่อยครั้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นการซึมซับ โดยไม่รู้ตัว ทำให้ดิฉันรักและมีความสุขที่จะได้ทำงานที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมค่ะ งานในค่ำคืนนี้ ดิฉันต้องขอขอบคุณพี่วิจิตร ณ ระนอง พี่ๆน้องๆทุกคนในครอบครัว
โอเคครับ1 2 3อีกหนึ่งนะครับ1 2โอเคครับ